สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราไปเที่ยวที่ลอนดอนนะคะ ไปเจอเห็ดป่าในตลาด Borough Market ค่ะ ไม่ไม่รู้เรียกถูกเรียกผิดเนาะ กลับมาบ้านเช้าวันใหม่ค่ะ พี่ Ladda ก็ไปเดินหาเก็บเห็ดในป่าค่ะ มาชมด้วยกันนะคะว่าจะเจอเห็ดอย่างที่เราเจอในตลาดในกรุงลอนดอนไหมคะ เราจะได้เห็ดไหมเนาะวันนี้ ตามพี่ Ladda กับน้องๆเข้ามาเก็บเห็ดกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นป่าลึกป่าสนค่ะเพื่อนๆ มีเห็ดไหมเนาะวันนี้น่ะ ตามมาดูกันเลยจ้ะ
แต่ว่าดีนะฝนก็ตกคักอยู่เด้เนาะ
หนูเอาเอามีดไหมลูก
เดี๋ยวฟังนะ
เอาเอานี่นี่นี่มีดอยู่นี่อ่ะ
ให้ต่อไทยกัน
ระวังมือนะ
ให้ต่อไทยกัน
อืม
มาฟ้ามาถ่ายทางนี้ทีนี่
ระวังมือนะ โอ้นี่ค่ะ
นี่แหละกำลังแกงเนาะแบบนี้เนาะ
โอ้ดอกใหญ่มาก
เดี๋ยวนะถ่ายก่อนนะ
เดี๋ยว
ในป่าลึกก็มีเห็ดผึ้งหวานค่ะเพื่อนนี่กำลังเกิดขึ้นมาแล้วแต่ไม่เยอะนะคะ เดินไปเดินมาก็เจอค่ะเพื่อนแต่ว่าไม่เยอะค่ะ เก็บทีละดอกสองดอกเดี๋ยวก็เต็มตะกร้าค่ะ มามาเก็บเลยค่ะเพื่อนมาด้วยกันค่ะ ปื๊ดภาษาอีสานนะปื๊ดมาดอกใหญ่แท้ แสดงว่าทำไมดอกมันใหญ่ขนาดนี้นะแล้วเขาก็จะตะโกนออกมาปื๊ดปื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 ดดอกเห็ดผึ้งหวาน สวยงามเลยจ้ะเพื่อนมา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 เก็บกันจ้า
ตัดตัดขึ้นงามแต่ว่า
โอ้ยสวยเนาะ
เอาเงี้ยงให้ยายเบิ้งแน่บัดนี้
มันจะ
ว้าว ว้าว ว้าว
ถ่ายรูปไหมน้องไก่
ถ่ายค่ะ ถ่ายพี่ Ladda ถ่ายแล้วขอด้วยนะคะ
ได้แล้วนี่เห็ดเกาลัด
อืม
ไปไปเอาไป
โอเค thank you ค่ะ
นี่นี่มันเดี๋ยวมันจะใจโตแล้วเนี่ยอันเนี้ยนะเก็บไว้เห็ดอีหยังวะเห็ดอีหยังจ้ะนี่เพื่อนๆจ๋าถ้าใครรู้บอกพี่ Ladda หน่อยนะเห็ดอีหยังนี่ มันคือมาใหญ่โพดโพแท้อืมเห็ดใหญ่เลยใหญ่จ้ะเพื่อนๆไปเดินต่อค่ะ เดี๋ยวพี่ Ladda จะพาไปหาเก็บเห็ดจ้ะเพื่อน เพื่อนไปแล้วนู่นเพื่อน เพื่อนเดินไปละเพื่อนเดินไปละเข้าป่าเก็บเห็ดจ้าโอเคดาริงเก็บเลยจ้าเพิ่นวะ
นี่นะลูกนะใส่ไป
เนี่ย
คนละดอก
อ่ะหนูจะเอาว้าท่านอันเนี่ย หวานต้องพาที่พาไปเก็บเพิงหวานน่ะนะ
โอ้ยดอกมัน
คือดอกงามแต่ลูก
งามไหม นี่นี่นี่
ไหนดอกหนึ่ง
นี่นี่เอานี้ก่อนเนี่ย
ตี มาถ่าถ่าเป็นชั่วโมงเลยดิลูก
ครับ
โอ้ยตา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 ย
อยู่มองใดวะที่นี่
ปอน thank you darling
จัดเลยครับจัดเลย เอามากันสี่เขาเลยที่เหลือ
หลานนาดาพานาดามาเก็บเห็ดเบิ่งแน่ แกหาเห็ดไว้แล้วก็นาดาก็มาตัดตัดเอาตัดเอาเลยจ้ะ คือเราไม่ต้องหาเลยจ้ะ เนี่ยตัดเอาตัดเอาไปเลยจ้า เห็ด ตั้งก็เจาะแจะอยู่หลานมาหาไว้ว่า เอาไว้ให้นาดาเก็บเด้อว่าซั่นนะ เออก็เลยตัดเอาตัดเอาเลยบาดนี่ เก็บกองไว้แล้วก็มีค่ะ เห็ดผึ้งหวานค่ะเพื่อน อร่อยอร่อยหวานหวานเลยค่ะ ได้กินเห็ดธรรมชาติก็ มีความสุขแล้วค่ะเพื่อนบางแน่ ตัดกวางไว้กวางอาญาอยู่เห็ดผึ้งหวานจ้ะ เห็ดผึ้งหวานกำลังมาค่ะเพื่อนดอกอ่อนๆเลยค่ะ แกงอร่อยเลยค่ะ ขนาดนี้ค่ะ ม่วนสนุกสนานเลยค่ะน้องๆพาไปหาเก็บเห็ดจ้า อันนี้ก็เป็นเห็ดรวงผึ้งอีกชนิดค่ะ อันนี้เห็ดผึ้งขาลายค่ะเพื่อน ขาเขาจะลายลายดำๆนะคะ แต่ว่าเราขูดออกแล้วเราก็จะไปต้ม ต้มเสร็จแล้วก็จะเอาไปแกงค่ะ เก็บค่ะเพื่อนๆเก็บสวยงามเลยจ้า ช่วงนี้มีเห็ดขึ้นหลายชนิดนะคะ เห็ดผึ้งเกาลัด เห็ดผึ้งขาลายนะคะ เห็ดผึ้งหัวสีส้ม เห็ดผึ้งหวาน โอ้ย มีหลายอย่างหลายชนิด กินแกงเห็ดกันแบบอร่อยอร่อยเลยค่ะ คนอีสานเขาก็จะแกงเปอะแกงใส่หน่อไม้ค่ะ แซ่บนัว
นาดาเจอเห็ดแล้ว
อืมดอก เหมือนพ่อพุ่นน่ะ ค่ะ
โอ้
เพิ่นย่างไปเพิ่นบ่พ่อ
ถิ่มมีดตั้งทีนะคะ
นี่อีกดอกหนึ่ง
เฮ้
นั่นแหละที่นาดา
น่าหน้าฝ้ายหน้าแน่เนี่ย
น่าทายอ่ะทาย
โอเคจ้า
มีอีกบ่
หาเพิ่งดีด้วยป่ะ
มีอีกดู
ว่านาดาได้หรือเปล่า ต้องไปกับคนตาดีนะเนี่ยนะ โอเคจ้าฟ้านี่
อืมนะคะ
Thank you.